สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอพาทุกคนมาเที่ยวเทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมือง โดยไฮไลท์ก็คือเจ้ากาแฟผีน้อยแก้วแรกนี้นะคะ งานเนี่ยจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันที่ 4 ถึง 10 ตุลาคม ปี 2023 นี้นะ ก็คืออีก 2 วันจะหมดแล้วนะคะ บรรยากาศภายในงานเนี่ยคึกคักมากๆเลย โดยเขาแบ่งออกเป็น 9 โซนกิจกรรมนะคะ ใหญ่มากๆ แล้วก็มีบรรดาร้านกาแฟนะคะ มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ งานใหญ่มากๆนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คอกาแฟก็ยังมีบูธโกโก้ แล้วก็เครื่องดื่มอีกมากเลยค่ะในงาน ใครที่มาถึงแล้วนะคะ ก็ไปที่โซนเอเดน1ก่อนเลยนะคะ เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกภายในงาน มีของที่ระลึกให้ลุ้นมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะบูธนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็จะได้ของรางวัลเราได้เป็นสติกเกอร์น่ารักนะคะ ได้เหมือนกันเลย2คน จากจุดนี้นะคะ เราก็จะเริ่มที่ Thai Coffee Hub นะคะ โดยเราขอตั้งชื่อว่าเป็นโซนร้านกาแฟที่ดังมากแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นโซนที่เรารู้จักแทบทุกร้านเลยนะคะ อันนี้ร้านเฟลโลนะคะ เมื่อกี้ร้านนานา แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเป้าหมายของเรานะคะ Summer Coffee Company ค่ะ ร้านนะคะ original อยู่ที่อยุธยานะคะ แล้วก็เคยไปกินบ่อยๆเลยค่ะ ชอบที่กาแฟเขานะคะ ราคาน่ารักค่ะ แล้วก็หอมนะคะ รสชาติก็ดีค่ะ สำหรับตัวไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นตัว frappe เขาก็จะมีทั้งหมด 2 รสชาตินะคะ มีเป็นมอคค่านะคะ เป็นช็อกโกแลต base แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นคาราเมลนะคะ นี่เขาก็จะปั่นเป็นตัว frappe ออกมาเนาะ บีบครีมลงไปค่ะทาดา แล้วเขาก็จะบีบตัวช็อกโกแลตลงไปนะคะ อันนี้ก็จะออกหวานนำเลยนะคะ เขาก็จะโรย กรุบๆอะค่ะ ทุกคนเราไม่แน่ใจไม่รู้เป็นอัลมอนด์หรือเปล่า แต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยใช่นะคะ แล้วก็ตัวผีน้อยตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์เลย นอกจากน่ารักแล้วนะคะ อร่อยมากๆด้วยค่ะ คิดว่าเป็นบิสกิตที่รสชาติดีมากๆเลยนะคะ นี่ นอกจากนี้นะคะ ในงานเขายังเอากาแฟนะคะ มาชงให้เราชิมกันง่ายๆนะคะ เป็นโอกาสอันดีเลยค่ะ ที่จะทำให้เราได้ชิมหลายๆรสเลย นี่อันนี้โคลัมเบียนี้เราชอบมากนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ร้าน Bottomless นะคะ ร้านนี้มีหลายสาขาเลย กาแฟเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยนะ อันนี้ Double Slash จำได้ว่าอยู่แถวพระราม 3 แล้วก็ดังมากๆนะคะ มาออกงานหลายรอบแล้ว อันนี้ฮาริโอจำได้ว่าเคยชิมที่สาทรนะคะ อันนี้โรเซตต้านะร้านดังฉะเชิงเทรานะคะ เคยทานเมื่อนานมากแล้ว แล้วก็จำได้ว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์ขายด้วยในโซนนี้ จากตรงนี้นะคะ เดินไปก็จะเป็นบริเวณเซ็นทรัลคอร์ทนะคะ ก็จะเป็นร้านที่อยู่ภายในที่นี่นะ มีรูทนะคะ มีพาคามาร่า มีเวลานะคะ โซนนี้อีกซ้ายมือนะคะ เป็น Craft Cocoa Village นะคะ ดังนั้นใครที่ไม่ใช่สายกาแฟนะคะ ก็มาเที่ยวงานนี้ได้เนาะ มีร้านโกโก้นะคะ หลายร้านมากๆ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ย หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ มีให้ชิมไม่ว่าจะเป็นตัวของโกโก้บาร์หรือว่าบางร้านเนี่ยก็คือมีแบบให้ชิมโกโก้ มีเฟรปเป้ให้กินนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆ หรือว่าแม้กระทั่งคนรักโกโก้นะคะ ก็มาเที่ยวงานนี้ได้เหมือนกันนะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้เคยกินที่นี่นะคะจำได้ว่าโกโก้เขาเข้มข้น แล้วก็เวลาเราถ่ายรูปอะค่ะ เจ้าของร้านเขาจะแบบทำท่าคอนเทนต์ให้เราด้วย น่ารักดี จากโซนโกโก้นะคะ จะไปทางฝั่งขวามือนะคะ เป็นทางเดินยาวๆเลยนะคะ เป็น Thai Coffee Hub เหมือนกันค่ะ มีร้านเยอะมากๆทุกคน โซนนี้เท่าที่เราดูเนี่ยก็คือจะมาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ แต่ร้านเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็พยายาม present เนาะ แล้วก็มาพูดคุย friendly น่ารักมากๆเลยนะคะ เข้าสู่โซนนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเราที่ไม่ใช่คอกาแฟนะคะ ไม่ค่อยจะรู้จักร้านไหนเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นคอกาแฟน่าจะรู้จักบ้างนะคะ แต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีชื่อบอกเลยว่าเขาชื่ออะไร แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเคยได้รางวัลอะไรมาบ้าง ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เราเคยรู้จักนะ สุขนิยม จำได้ว่าเหมือนกับตอนหาที่เที่ยวก็ จะมีร้านนี้โผล่ขึ้นมาว่าเป็น list ที่ต้องไปนะคะ ร้านนี้น่ารักดีอ่ะ เขาแบบทำกาแฟเหมือนแบบวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่วันนี้เรากินกาแฟเกินแก้วเดียวแล้วเนี่ย ก็จะไม่ไหวทุกคน เดี๋ยวกลางคืนจะนอนไม่หลับนะคะ นี่ก็มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ เรากลับมาที่ร้านสุขนิยมนะคะ ก็คุณพี่เขาก็จะแบบปั่นกาแฟสดๆให้เราดู อันนี้ขอทานเป็นน้ำมะปิด ได้แล้วค่ะ ก็ซ่าๆหวานๆนะคะ ชื่นใจค่ะ ชาเขียวร้านนี้อร่อยดีนะคะทุกคน ร้านซานี่ค่ะ เราเป็นแฟนคลับนะคะ ชอบกาแฟเขามากแล้วก็อาหารของเขาด้วยค่ะมีโอกาสก็จะกลับไปกินบ่อยๆนะ เถียงนานะคะทุกคนครัวซองเด่นนะคะ แต่เราชอบตัวคานาเล่เขาค่ะ หมดชั้น1แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ชั้น2นะคะอันนี้เป็น World Coffee Culture ค่ะ ก็ขึ้นมานะคะ เป็นโซนที่จะต่อกับโซนไป BTS นะคะ ร้านนี้นะคะ มีขนมขายด้วยนะ หน้าตาดีมากเลย ก็มีร้านนี้นะคะ เป็นตัวเอธิโอเปียนะ หอมมากๆเลยค่ะ ก็ชั้นนี้นะคะ ยอมรับจริงๆว่ารู้จักแค่โอสคูลร้านเดียวเท่านั้นเองค่ะ ปีหน้านะคะ เราตั้งใจว่าจะต้องไปรู้จักร้านต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะกลับมาเดินใหม่อย่างมีความรู้ค่ะ อีอี เอาละค่ะทุกคนก็ไปถึงโซนสุดท้ายนะคะ เอเดน3ชั้น3ค่ะ Happy Coffee Farmer นะคะ โซนนี้ก็จะอยู่แถวๆบูธนะคะทุกคน คิดว่าเป็นร้านที่รวมแบบคนไทยแล้วก็เป็นเมล็ดไทยค่ะ เย้ทุกคนเราก็เดินจนจบครบหมดทุกซอกทุกมุมนะคะ ทุกบูธแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ใครที่มาเดินเล่นนะคะ งานจัดถึงวันที่ 10 ตุลานี้เท่านั้นนะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีมากๆเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ